งานวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาท้องถิ่น ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธี จังหวัดลำพูนประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระบรมราชโองการให้กำเนิดการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธี ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
อ่อนนุชค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ศาลากลางจังหวัดเชียงรายหลังแรก ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการประกอบพิธี เนื่องในวันครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี วันท้องถิ่นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดเชียงราย ร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โอกาสนี้พระภาวนารัตนญาณ เจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณ กล่าวหลักคิดในการทำงานให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมพิธีอีกด้วย ที่บริเวณลานวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ นายสมหวังพ่วงวังโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานนำคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดแพร่ เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล ประกอบพิธีเครื่องราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทย และการมอบเกียรติบัตรให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้คะแนนในการประเมินด้านประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผ่านเกณฑ์ครบทั้ง แปดสิบสี่ แห่ง โดย สาม อันดับแรกคือเทศบาลเมืองแพร่ อันดับสอง เทศบาลตำบลวังชิ้น และอันดับสาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปง
ค่ะ